ตกไป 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 โอ้ โดดแฮงตายมันแท้ ถอยมา ถอยมา ลูกพี่ ถอยมา ยาวใหญ่ตู้พี่ ยาวใหญ่ตู้ รถแรงครับ มื้อนี้เจอกับตุ้ม 100 ตัน มืดแล้ว ไป โอ้ย กูย่านเกือบเสียบ่มา <laughs> มาเบิ่งอาการครับ เบิ่งหน้างานแล้วบ่น่าสิรอดครับ น่าสิใส่แมคโครอะครับ ดึง เพิ่นว่าบ่ต้อง ว่าซั่น เพิ่นว่า เอา ลองเบิ่ง เอ้ย แฮงดีวะตุ้มวะ เออ ไป ไป โอ้ รถแรงว่ะ ย่างนำไปก็บ่ได้ครับ ขี้ตม เดี๋ยวบ่ายๆ ก็น่าจะฝนตกอีกครับ เอา ฟรีนะครับ เนี่ย สองรอบสามรอบแล้ว ตุ้มตุ้ม ตุ้ม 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 พอแล้วตุ้ม โอ้ มันสิบืนเข้าไปเอา มันได้บ่ ภาษามือ ภาษามือ <laughs> เอ้า ตุ้ม บ่แม่นคนใบ้คือใส่ภาษามือใส่กันเอา <laughs> เว้าบ่รู้เรื่อง <laughs> โอ้ย แฮงกว่ารถบักต่ออีกวะ สุดยอดเลยวะ เฮ็ดดี เฮ็ดดี ถอยอีกบ่ เออ มันนี่จมเด้ ตุ้มว่าบ่จมว่าซั่น แต่ว่ามันมื่นนะครับ ว้า แน่นอน แน่นอน เฮ็ดดี เฮ็ดดี ใส่เกียร์หยังวะหั่น ฮะ ใส่เกียร์หยังวะหั่น พิเศษ DL บ่ <laughs> ไถพิเศษบ่ ก็คือบ่ได้ใส่แมคโครบ่ คันอื่นมาได้ใส่แมคโครเบิดเด้ เกินแล้ว พู้นนะครับ รถของเฮาอยู่พู้น บ่ได้ย้ายหรอกครับ ให้เขาจ้างหรอก อีกคันหนึ่ง <laughs> โอ้ ลงมือเองเลยบ่วะ ยืดขาให้เขาก็พอแล้ว ฮ้องแต่ขาหลังวะ ขาหน้าฮ้องวะ <laughs> เอาท่อนใหญ่ๆ ดิ เอาท่อนใหญ่ๆ เนี่ย เอาท่อนอย่างเงี้ย เอาท่อนอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเล็กไป เนี่ย ตุ้มก็สิมายกแผ่นหลังคาชุดนี้นะครับ นี่ชุดที่อยู่หน้ารถ แต่มาเลท 50 ตันนะครับ 50 บ่ว่างนะครับ ออกงานกันหมดเลย งานดีอีหลีครับ เจ้านี่ ไปครับ ในบ่มีหยังอะแหละ บ่มีหยังให้ตื่นเต้นเลย มันบืนเข้ามาได้ไหม ทีแรกนึกว่าสิเอาแมคโครลาก โอ้ บ่ต้องลูกพี่ ว่าซั่น เอา ไปครับ จบคลิป เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่า บ่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ ก็ย้านแบบ FC หายนะครับ ลงคลิปไว้จักหน่อยซะก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ อาจสิมีหยังเซอร์ไพรส์คักกว่านี้อีกก็มี เซอร์ไพรส์อีกแล้ว บ่เห็นอิหยังเซอร์ไพรส์เลยว่าซั่นวะ จักเป็นหยังดอก ว่าอยู่ผู้เดียวครับ ไป โอ้ <laughs> เร็ว วู้ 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 วู้